ทำงานใช่ไหมคะ13 กุมภาพันธ์ 69 ก็คือใบอนุญาตทำงานจะหมดทีนี้พอจะหมดเสร็จปั๊บเนี่ยปกติมติครม.เขาจะต้องมีการออกมาเพื่อที่จะให้แรงงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นพม่าเมียนมาเนาะลาวเวียดนามแล้วก็กัมพูชาปกติจะเป็น4สัญชาติเนี้ย
อืม กัมพูชา
ค่ะ
ให้ต่อใบอนุญาตส่วนใหญ่จะหมดพร้อมกันก็คือ13 กุมภาพันธ์ 69แต่ปรากฏว่าตามมติคณะรัฐมนตรีลงประกาศก็คือวันที่2 ธันวาคมที่ผ่านมาประกาศระงับนะคะ การต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานสัญชาติกัมพูชา
กัมพูชา
แต่มีเหตุผลนะเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังคือเขาบอกว่าครม.เนี่ยมีมติก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการอนุญาตให้ต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานเมียนมาลาวแล้วก็เวียดนามต่อเนื่องออกไปจนถึงปี
อืม
2571 แต่ว่าไม่รวมแรงงานสัญชาติกัมพูชาโดยเฉพาะกลุ่มที่ใบอนุญาตเดิมหมดอายุในช่วงกุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลมีการสั่งระงับการลงนามในการประกาศผ่อนผันเป็นการเฉพาะนะคะเหตุผลสำคัญที่รัฐบาลต้องชะลอการต่อใบอนุญาตแรงงานกัมพูชาเนี่ยเนื่องมาจากปัญหาด้านความมั่นคงแล้วก็เรื่องของการตรวจสอบตัวตนหลังจากพบว่าแรงงานกัมพูชากว่าแสนคนที่ใบอนุญาตหมดอายุไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถระบุตัวตนหรือว่าที่อยู่ชัดเจนได้นะคะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยภายในประเทศแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่ออาชญากรรมข้ามชาติด้วย รัฐบาลเองเขาก็เลยมีแนวทางอย่างนี้เป็นการยกระดับการคัดกรองข้อมูลแรงงานต่างด้าวแบบเข้มงวดไปเลยทีนี้ผลกระทบต่อแรงงานต่างด้าวก็คือกลุ่มที่กำหนดวันทำงานมาสุดท้ายคือ13 กุมภาพันธ์ 2569 ที่จะถึงเนี่ย ถ้ายังไม่มีประกาศผ่อนผันฉบับใหม่ออกมาก่อนถึงกำหนดวันนั้นสิทธิ์ในการทำงานจะสิ้นสุดลงทันทีแล้วคุณต้องเดินทางกลับประเทศกัมพูชาโดยไม่สามารถอยู่ทำงานต่อได้โดยอัตโนมัติไปเลยนะคะ ทีนี้กระทรวงแรงงานเองเขาก็ต้องมีการไปเตือนทางฝั่งนายจ้างบ้าง ต้องตรวจสอบสถานะใบอนุญาตทำงานของลูกจ้างกัมพูชาแบบละเอียดด้วยถ้าพบว่าไม่อยู่ในกลุ่มที่ได้รับการผ่อนผันตามประกาศอื่นนายจ้างมีหน้าที่ต้องแจ้งจำหน่ายลูกจ้างออกจากระบบ ของกรมจัดหางานภายใน15 วันไม่เช่นนั้นคุณอาจจะเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการจ้างแรงงานต่างด้าวซึ่งนโยบายเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ได้นะคะหลังจากตรวจสอบความมั่นคงเสร็จแล้วก็ต้องรอดูแหละไปจนถึง13 กุมภาพันธ์ 2569
อืม อืม
ว่าจะอย่างไร
เอาแต่สมมติถ้าเกิด ลาวอย่างที่อื่นยังจ้างได้ต่อไหมใช่ไหมคะ
ได้เหมือนเดิมนี่เขาต่อกันไปหมดแล้ว
ทุกอย่างตอบไปกันหมดแล้ว
อย่างเนี่ยของเมียนมาลาวเวียดนามเนี่ยต่อกันไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วได้ใบอนุญาตทำงานข้ามไปเลยปีอื่นนู่นแล้วถึง71แล้วค่ะ
เนาะเพราะอย่างบ้านเราก็ต้องต่อเพราะตอนนี้
ใช่
ต่อมาสวัสดิภาพดีกว่านะการที่ทำใบต่อแรงงานให้กับชาวต่าง
ใช่ค่ะ
การรักษาพยาบาลมันหนูเห็นเขากังวลเรื่องนี้กัน
ก็เท่ากับเขาก็มีประกันเขาก็ได้รักษาโรงพยาบาลนะหมายถึงว่าถ้ามันจำเป็นว่าคือเอาง่ายๆถ้าสมมติเราไม่ทำใบอนุญาตทำงานเนี่ย เขาโดนจับปุ๊บเข้าคุกนะ
ใช่ค่ะ
เข้าคุกแล้วก็โดนจับตัวส่งนอกประเทศ
ปกตินายจ้างก็ต้องเสียค่าปรับด้วยถ้าเกิดคุณรับแรงงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยราคาที่ต่อเป็นหมื่นนะ
เป็นหมื่น
ไม่ใช่เป็นพันนะแองจี้หลักหมื่นนะแต่หลักหมื่นเนี้ยมันก็จะมีค่าประกัน
ได้2 ปีอะค่ะคือในหมื่นกว่าด้วยแล้วแต่ว่าเครือข่ายในการที่ไปต่อเท่าไหร่แต่ว่าปกติแรงงานต่างด้าวที่เขาจะต่อใบอนุญาตทำงานได้เนี่ยเขาต้องซื้อประกันมันจะมีประกันแบบว่า 6 เดือนบังคับเลยว่าคุณต้องต่อพร้อมกับการซื้อประกันด้วย
เขาต้องซื้อประกัน
อย่างนี้
เนาะ
ก็เอาเป็นว่าสมมติถ้าเกิดว่าก็เป็นการป้องกันไหมครับสมมติว่าตอนนี้ก็คือสมมติถ้าเกิดเราเห็นอันนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่13ไปต้นไปถ้าเกิดเรายังเห็นคนที่
เป็นต้น ก็ต้องไปดูว่าเขามีใบอนุญาตทำงานของปีไหนหมดหรือยัง
เรียกว่า ถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดตอนนี้ทุกปีหมดละไม่ว่าจะจดปีไหนมาถ้าเกิดว่า13กุมภาพันธ์นั้นถ้าเราเห็น เพื่อนบ้านชาวกัมพูชายังเดินเต็มตลาดอยู่แสดงว่าอาจจะอยู่ด้วยไม่ถูกต้อง
ไม่รู้เลยก็ต้องเช็คเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้ใบอนุญาตทำงานกันมาก่อนหน้านี้แล้วไงดังนั้นพอคุณสิ้นสุดเนี่ยกุมภาพันธ์ที่กำลังจะถึงนี้ก็ต้องไปดูว่ามติครม.จะมีการอนุญาตให้คุณต่อใบอนุญาตทำงานหรือเปล่าถ้าเขาไม่ให้ต่อก็แสดงว่าคุณก็ต้องเดินทางกลับมันอัตโนมัติเลย
เดินทางกลับบ้านเขา
เฮ้ยบ้านแม่บ้านมีด้วยเหรอแม่
ก็ต้องมีแต่พม่าไง
ต้องต่อ
พม่าก็ต้องทำแต่ตอนนี้พม่าไม่มีปัญหา
หลวงพี่ก็ต้องต่อ ไม่มี
ใช่ไหมมาจากกะเหรี่ยงมาจากพม่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องต่อไปก็ต้องต่อกันหมดนะ
ใช่ เพราะมีบางพื้นที่ที่บางคนเขาไม่ต่อเนี่ยบางที่ตามตลาดอย่างที่แองจี้พูดไปเนี่ยก่อนหน้านี้มีตลาดคลองเตยก็เรียกว่ากระทรวงแรงงานก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปตามเช็คเลยว่ามีแรงงานจากสัญชาติไหนบ้างพอไม่มีใบอนุญาตทำงานก็โดนปรับนะหูแล้วปรับทีแพงมากนายจ้างจ่ายกันบานตะไทยนะคะเป็นหมื่นนะ
ละจริง โดนปรับที่หนักนะ
ครั้งละหลายหมื่นด้วยบางที
ถ้าไม่ทำบัตรน่ะ
ใช่อุ้ยเขาปรับหลายเท่า
โดนปรับทีหลายเท่านะ
นายจ้างก็โดนลูกจ้างก็โดนด้วยอย่างเงี้ย
มันต้องโดนสองเท่าแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงด้วยไงคะ
ใช่ อันนี้ชัดนะพอได้ความที่ช่วงหลังเนี่ยมีแรงงานกัมพูชาเนี่ยก่อนหน้านี้หลังจากที่มีการปะทะกันตั้งแต่รอบกรกฎาเนี่ยบางคนเขาก็มีการเดินทางกลับกันไปแล้วใช่ไหมดังนั้นมันไม่สามารถระบุตัวตนและที่อยู่ที่ชัดเจนได้จริงๆถามว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยไหมอันนี้ก็ใช่จริงๆเลยชัดเจนนะคะ ทุกครั้งในการต่อไปได้ทำงานเขาจะต้องระบุเลยว่าคุณทำงานน่ะหลักแหล่งคุณอยู่ที่ไหน ทำงานกับบริษัทอะไรและที่พักคุณอยู่ที่ไหนมันต้องมีการบอกชัดเจนแต่ถ้าอย่างเงี้ย บางทีเขากำลังจะกลับประเทศละไม่รู้ช่วงไหนจะกลับไม่รู้ช่วงไหนจะมาอย่างเงี้ยมันก็อันตราย
อันนี้ที่ตรวจสอบได้เขาบอกมีเป็นแสนคนที่จะหมดอายุแสดงว่าก็ต้องมีคนกัมพูชาอยู่ในบ้านเราก็ได้เกิน
ใช่
เยอะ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 กว่าเยอะกว่านี้หลายแสนใช้คำว่าหลายแสน
เยอะกว่านี้ ต้องดูว่าใบอนุญาตทำงานเขาอยู่ในกลุ่มไหนบางทีมันมีหลายกลุ่ม
เพราะเมื่อก่อนคนงานก่อสร้างอ่ะพวกไซต์งานก่อสร้างอ่ะกัมพูชาทั้งนั้นแหละเอาตรงๆ
ใช่ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นก่อนไปกันเดี๋ยวเรามีแคมเปญโตโยต้าอาริกาโตโปรแจก